ใส่น้ำมันมะกอก หอมกระเทียม ผัดให้หอม ใส่ไก่ลงไป โทมาโต้
ใส่แม็กกี้อาหรับ ใส่มะเขือเทศเข้มข้น แล้วก็ใส่ซอสพริก ใส่ผงพริกไทย แล้วก็พาสลีย์ ผัดให้เข้ากันดีๆค่ะ ใส่เห็ดค่ะ
ใส่คุกกิ้งครีมค่ะ
ค่ะ ใส่มักกะโรนีลงไปผัดให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายๆเลย อาหารเราส่วนมากไม่ยาก เพราะเราทำยากทำไม่เป็น
อาหารกลางวันลูกค่ะ เราก็ทำไว้ตั้งแต่คืนนี้แหละ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้น้องไปทำงานเนาะ น้องก็จะเอาไปอุ่นเอาค่ะ
เรียบร้อย
ง่ายๆเลย
ฝากไปให้เพื่อนน้องด้วย